เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาช่วงนี้วันนี้วันที่30กันยายนนะฮะพรุ่งนี้1ตุลาคมวันหวยออกนะฮะใครที่นอนฝันเมื่อคืนได้โอ้โห
ค่ะ วันของนักล่าท้าฝัน
เลขเด็ดเลขดีทุกคนต้องมีความหวังนะฮะเราอย่าหยุดหวังเราอย่าหยุดฝันนะครับถ้าใครมีความหวังมีความฝันก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังค์ได้
โอ้โฮ อือฮึ 80 บาท80 บาทค่ะ
80 บาทมีจริงนะท่านผู้ชมครับอัปเดตเช้านี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ5 ทุ่มเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาทีมงานเข้าไปเช็คตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ
อืม
3,476,260 ใบเท่านั้นเองนะฮะ1 วันนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกครึ่งวันก็จะ
ค่ะ โอ้วันนี้ก็จะหมดแล้ว
เข้าไปซื้อเลขเด็ดที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับผมเมื่อกี้ผมลองกดเข้าไปดูปรากฏว่ามันจึงมีช่องสลากลดราคาด้วย
ค่ะ เออ
มีสลากลดราคาก็คือถูกกว่า 80 บาทนี่เนี่ย
ถูกกว่า 80 บาทอีก ค่ะ
ให้ทีมงานถ่ายมาจากหน้าจอโทรศัพท์70 75 75 บาทยังมีเลย
อ๋อ โอ๊ยอาจจะมีเลขที่ท่านชอบนะคะ ไม่แน่ รางวัลที่1เนี่ยจะอยู่ในนี้แหละ
75 นี่ต่ำสุดนะนี่เลขก็โอเคไม่ขี้เหร่นะอ้าว
โอ้ค่ะ <laughs> ใน
ท่านใดสนใจแต่ว่า
ค่ะ
ถูกก็โชคดีได้รับรางวัลไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อยู่นะ
ซื้อเยอะมากนี่ยิ่งมาพูดทุกงวดก็ซื้อทีเป็น10
ค่ะ
ใบนะ
อืม
ไม่ถูก
อือฮึ ไม่ถูกหมายถึงพี่หนุ่มเหรอไม่ถูก
ไม่ถูก
อย่างน้อยก็ถูกกิน
ก็ได้ซื้อทุกงวด
<laughs> มาติดตามข่าวนี้กันหน่อยสาวสุดดีใจค่ะรถหายไป4 ปี
โอ้โห อันนี้ นะยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1
แล้วก็ได้คืนด้วย
ได้คืนด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือเขาเนี่ยเรื่องของเรื่องคือแบบนี้นะครับอันนี้เปิดเผยจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อคุณกุสุมา
ค่ะ
คุณกุสุมาเนี่ยช่วงประมาณ15มิถุนายนเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าใบเสร็จในการทวงหนี้ไม่จ่าย M-Flow
อ๋อทางด่วนค่ะ
เราเข้าทางด่วน M-Flow เสร็จปุ๊บรถวิ่งผ่านปุ๊บไม่จ่ายไม่เป็นไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราไปจ่ายภายใน3วัน
อืม ค่ะ
ไม่จ่ายอีกเขาสะสมไปเขาจะมีบิลมาส่งมาที่บ้าน
แจ้งหนี้
ส่งมาไหนก็ส่งมาตามทะเบียนรถนั่นแหละ
ค่ะ
ทะเบียนรถรถนี้ส่งไหนเขาก็แจ้งหนี้ไปปรากฏว่าเฮ้ยรถฉันแจ้งหายไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ฉันแจ้งหายไปตั้ง4ปีแล้วอยู่ดีๆมันมีใบเสร็จทวงหนี้มาไม่จ่ายค่า
ค่ะ
M-Flow ก็เลยเอาใบเสร็จนี้ไปร้องกับทางตำรวจทางหลวงช่วยดูหน่อยค่ะนี่รถฉันนี่รถฉันแจ้งหายเมื่อ4ปีแล้ว
ค่ะ เออ
ตำรวจก็ตามตั้งแต่ได้รับแจ้งนะฮะปรากฏว่าตามไปเรื่อยๆมาหลายเดือน
ค่ะ
จนที่สุดก็เจอจริงๆรถคันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะตำรวจขับตามเพราะว่าเหมือนวิ่งผ่าน M-Flow แล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อรถเป้าหมายวิ่งมาแล้ว
อืมอืม อืม
เสร็จปุ๊บก็ขับตามตามเสร็จเจ้าหน้าที่ก็เบียดเลยถึงโอกาสก็เบียดแล้วก็บังคับให้จอดเจ้าตัวจอดลงมาเสร็จแล้วก็บอกว่าเอายอมรับแหละรถนี้ผมเอามาจากพ่อส่วนพ่อเอามาจากไหนไม่รู้
ค่ะ อ้าว อ๋อซัดทอดไปที่พ่อแต่สุดท้ายเป็นรถของคุณกุสุมาจริงๆ
นะฮะ ใช่
อ๋อ
ลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะคุณกุสุมาหลังจากได้รับรถคืนนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับรู้สึกยังไงครับที่ได้รับรถคืนครับ
ดีใจมากค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่รถแบบนี้
รถหายประมาณ 4 ปี
อ๋อแล้ววันนี้ได้รับรถคืนเนาะต่อให้มันจะเก่าแต่ก็ยังเป็นของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
คุณค่าทางใจค่ะ
ครับ ทางตำรวจทางหลวงยินดีรับใช้นะครับ
อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมค่ะคุณกุสุมาเนี่ยเจ้าของรถคนนี้นะคะบอกว่าเมื่อปี
นี่
63 เนี่ยให้เพื่อนสนิทยืมรถไปใช้แต่หลังจากนั้นถูกเพื่อนสนิทยักยอกนำไปจำหน่ายต่อให้บุคคลอื่น
คือเอารถเข้าไปเลยเอาไปขายต่อเฉย
อันนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่มันมี
ไม่ รถอันนี้ไงรถแบบ อะไรอะรถ ติดไฟแนนซ์แล้วก็ไปขายเขาเรียกว่ามีรถแต่โอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คลิปตอนเจอนะคะอ้าว
ครับ
ก็ดีใจด้วย <laughs> ได้คืน ไหนๆเกี่ยวกับรถแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
มีเพิ่มเติมนะจากเพจ Facebook Thailand Update ค่ะเรื่องของสถานีขนส่งหมอชิด 2 กรุงเทพเริ่มมีการปรับปรุงโฉมใหม่ค่ะแล้วก็ภาพบางส่วนจากโพสต์ของ คุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะปรับโฉมใหม่ยังไงนะคะก็มีตั้งแต่การปรับพื้นชานชาลาใหม่ติดจอ LED ขนาดใหญ่แสดงตารางเวลาการเดินรถโดยสารเพิ่มไฟส่องสว่างเปลี่ยนเก้าอี้ใหม่ค่ะเปลี่ยนทางเข้าประตูปรับปรุงห้องน้ำใหม่ติดตั้งลิฟต์โดยสารเพิ่มและจุดชาร์จไฟแบตเตอรี่มือถือฟรีทั้งหมดจะแล้วเสร็จก่อนปีใหม่นี้นะคะเพิ่มความสว่างทาสีใหม่บางจุดด้วย
โอ้
นี่
ดูมาตรฐานมากขึ้นเลยนะฮะนี่คือบขส.นะครับ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับชื่นชมนะนี่ท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์นะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ ไปอีกหนึ่งฝีมือดีกว่าน้องขอไปที่งานศิลปะของน้องคนนี้ที่เป็นกระแสเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ครับ โอ้เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่คนแชร์ภาพตอนแรกคนแชร์รูปแล้วเขาก็ถามว่านี่คือภาพถ่าย
ค่ะ ค่ะหรือ
หรือภาพวาด คนก็ดูอะไรคือภาพมันคือภาพถ่ายจะมาถามทำไมมันคือภาพวาดเอาทีมงานเอาภาพขึ้นมาให้ดูก่อนเอาภาพก่อนนะอย่าเพิ่งเอาตัวน้องนะฮะ นี่คือภาพถ่ายหรือภาพวาดนะครับ
ค่ะพอมาตั้งคำถามอย่างนี้ก็งงเหมือนกันนะคะนี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะ
เดี๋ยว นี่
เอาเราก็ตอบเลยเห็นอย่างนี้ก็ภาพถ่ายอยู่แล้วนี่ภาพถ่ายอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเฉลยมาคือ
ปรากฏว่า นี่คือภาพวาดนะท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
นี่ฝีมือของน้องคนนี้และยังเป็นนักเรียนอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โหสุดจริงๆนี่คือผลงานศิลปะนิพนธ์นะฮะมี2ชิ้นนะฮะ
ค่ะ
ชิ้นที่1ชิ้นที่2นี่เป็นผลงานของน้องนักเรียนคือเขาก็จะจบมาเพื่อจะไปเป็นครูสอนวิชาศิลปะนะครับ
ค่ะน้องอาทิตยามหาวงศ์ค่ะแล้วก็ในเพจ Facebook ของเจ้าตัวก็มีการโพสต์ผลงานตัวเองตั้งแต่การร่างการวาดการลงสีว่าเนี่ยเป็นภาพวาดจริงๆแล้วก็
มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะ
เป็นผลงานของน้องจริงๆ
ไม่ใช่เรียนมหิไม่ใช่เรียนนี่เพาะช่างไม่ได้เรียนแบบ
โอ
มาทางสายวิชาเพาะช่างหรือจากส่วนกลางเลยนี่
้ นี่เรียกพรสวรรค์เลยค่ะ
สุดยอดจริงๆ ผมดูตอนแรกผมแวบได้เห็นในออนไลน์เฮ้ยภาพถ่ายพอไปขยายดูเอ้าภาพวาดสีน้ำมัน
ค่ะ ต้องหาต้องเป็นแบบ photo hunt เนาะพี่หนุ่ม
โอ้โห
หาจุดแตกต่างหาจุด
สุดยอดจริงๆครับใครเห็นก็บอกว่าโอ้โหภาพสวยมาก
โอ้ชื่นชมค่ะฝีมือให้คุณผู้ชมได้ร่วมชื่นชมผลงานแล้วก็ฝีมือทางด้านศิลปะของเด็กไทยนะคะ
นี่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ